สวัสดีค่ะนุ Skip_Cutscene ค่ะ เป็นสตรีมเมอร์คนไทยตัวเล็กๆ คนหนึ่งใน Twitch นะคะ สามารถติดตามพบปะพูดคุยกับนุชได้ทาง Twitch ทุกวันอังคารพฤหัสศุกร์เวลาตั้งแต่2ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ ห้องสตรีมเกมเนี่ยเสียงรบกวนเยอะจะทำยังไงกันดี วิธีแก้ไขนะคะมีหลากหลายมากเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าปัญหาที่เราเจอนะคะ เสียงรบกวนที่เราเจอคืออะไร ไม่ว่าจะเป็นเสียงรบกวนนะคะ มาจากในห้องหรือมาจากข้างนอก และคนที่ถามคำถามนี้นะคะ คือมักจะไม่ใช่สตรีมเมอร์มืออาชีพนะคะ เราก็เป็นคนที่กำลังเริ่มต้นเนาะเราก็ต้องพยายามที่จะใช้budget นะคะ ใช้เงินไปกับของฟุ่มเฟือยในการสตรีมเกมเนี่ยให้น้อยที่สุดคือให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะในคลิปนี้นุชจะแนะนำเป็นทั้งหมด 4 วิธีนะคะ เริ่มตั้งแต่แบบถูกและง่ายไปจนถึงแพงและจบ วิธีแรกนะคะก็คือไปดาวน์โหลดโปรแกรม RTX Voice มาค่ะสำหรับคนที่ใช้การ์ดจอ NVIDIA นะคะ รุ่นที่เป็น GTX หรือว่า RTX ค่ะก็สามารถใช้ได้ค่ะ อันนี้นุก็เคยไปดาวน์โหลดมาใช้แล้วนะเจ้า RTX Voice เนี่ย คือเขาจะใช้ AI ค่ะ ในการพิจารณาว่าอันไหนคือเสียงรบกวนแล้วมันเลือกที่จะตัดเสียงไหนดี อันนี้เคยดาวน์โหลดมาใช้แล้วนะ ทั้งกับ Discord แล้วก็การสตรีมเกม จัดว่าโอเคนะ เขาสามารถทำได้ดีเลยค่ะ จะเป็นในส่วนของเสียงรบกวนที่เป็นเสียงคีย์บอร์ด เสียงพัดลม หรือแม้แต่กระทั่งเสียงคนพูดบางเสียง ที่เขามองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เสียงเรา แต่ตรงเนี้ยมันก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะ เพราะว่าถ้านุชเวลาที่นุชใช้เนี่ย ก็คือเสียงคุณผู้ชายในห้องเนี้ยค่ะในบ้านเนี่ยก็ยังเข้ามาในไมค์อยู่ แต่เวลาที่นุชใช้กับเพื่อนที่อยู่ใน Discord อย่างเงี้ย เสียงคนที่อยู่ที่บ้านเขาอะนะคะ คือนุชไม่ได้ยิน ซึ่งปกติมันจะมีเสียงมาเรื่อยๆใช่ไหมก็กลายเป็นว่าไม่ได้ยิน อันนี้นุชคิดว่ามันน่าจะขึ้นกับชนิดของเสียงระยะห่าง แล้วก็ประเภทของไมค์อะไรหลาย ๆ แบบนะ แต่เอาเป็นว่า RTX Voice สามารถทำงานได้ดีเลยล่ะค่ะ แต่ว่าข้อเสียนะคะ อันนี้คือบอกตามตรงนะว่าในปัจจุบันนี้นุชไม่ได้ใช้ RTX Voice ละ เพราะว่าคือมันยังมี error ค่ะ มันยังไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ อย่างเช่นเวลาที่เราใช้ไปสักพักเนี่ย มันก็จะมีโอกาสนะคะ มี random เกิดกลายเป็นเสียงเพี้ยน เป็นเสียง robot ขึ้นมา ด่าไม่ จุกอย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยวิธีแก้ของหนูนะคะ ก็คือปิด RTX Voice แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ ถ้าขณะนั้นนุกำลังสตรีมอยู่ มันก็ขลุกขลักพอสมควรค่ะ แต่ว่าถ้าเสียงรบกวนของคุณนะคะ ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้มันแย่มากๆเลย แล้วความเสี่ยงในการที่สุ่มจะเจอเสียง robot ใน RTX Voice คุณมองว่ามันโอเคกว่า ก็ลองใช้ RTX Voice ดูได้ค่ะ และข้อเสียอีกข้อหนึ่งของ RTX Voice นะคะ ด้วยความที่เขาใช้ process จากการ์ดจอ NVIDIA ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาค่อนข้างที่จะกินทรัพยากรของการ์ดจอเนี่ยประมาณนึง ถ้าใครที่คอมไม่ได้แรงมากนะคะ แล้วก็ เล่นเกมที่ค่อนข้างที่จะแบบกินทรัพยากรเต็มที่แล้วทั้งสตรีมเกมทั้งเล่นเกมไปด้วย โอ้โห มันกระเบียดกระเสียแล้วเหลือเกิน อันเนี้ยก็ไม่แนะนำให้ใช้ RTX Voice นะคะ เพราะมันก็อาจจะทำให้การสตรีมเกมการเล่นเกมเนี่ยกระตุกได้ค่ะ วิธีที่ 2 ค่ะ อันนี้ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยละ ก็คือ เปลี่ยนไมโครโฟนค่ะสำหรับห้องทั่วไปนะคะ ห้องนอน ห้องทำงานห้องในบ้านเราทั่วๆไปเนี่ย เวลาที่เราสตรีมเกมทำพอดแคสต์อะไรแบบนี้นะคะ ไมค์ dynamic ค่ะ จะให้ ผลลัพธ์นะคะ ให้คุณภาพเสียงที่ออกมาได้ดีกว่าไมค์คอนเดนเซอร์ หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะว่าถ้าเราจะสตรีมเกมเราควรที่จะต้องใช้ไมค์ USB condenser บางคนน่ะยังไม่เข้าใจความแตกต่างของไมค์คอนเดนเซอร์และไมค์ dynamic และหลายคนเข้าใจว่าคำว่าไมค์คอนเดนเซอร์หมายถึงไมค์ USB ซึ่งความจริงไม่ใช่ค่ะไมค์ dynamic ก็มี USB เช่นเดียวกันแต่ตัวเลือกอาจจะน้อยกว่าไมค์คอนเดนเซอร์นะคะ ซึ่งสำหรับบ้านทั่วไปเนี่ยที่มีเสียงรบกวนประมาณนึงนะ มีเสียงสะท้อน มีเสียงรถยนต์ มีเสียงรอบข้างพอสมควรเนี่ย อันเนี้ยไมค์ dynamic นะคะ จะช่วยลดเสียงรบกวนได้ดีกว่าค่ะ และสำหรับไมค์ dynamic นะคะ ตัวที่นุชแนะนำนะที่ใช้ USB ได้ที่นุชมองว่า โอ้โห แบบ คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ ก็คือ Samson Q2U ค่ะ ซึ่งเป็นไมค์ที่ก่อนหน้านั้นที่นุชใช้นะคะ ก่อนที่นุชจะเปลี่ยนเป็น Q9U เนี่ย นุชใช้ Q2U อยู่มาประมาณ 2 ปีเลยล่ะค่ะ ถ้าบอกว่าเฮ้ยอยากจะอัปเกรดเป็น Q9U เหมือนนุชเลย อันนี้นุชบอกไว้ก่อนนะว่า Q9U เนี่ยเสียงรบกวนเข้ามาเยอะกว่า Q2U นะคะ เขาสามารถเก็บรายละเอียดเสียงได้ดีกว่า ด้วย performance นะคะของ ไมค์ Condenser เนี่ย คือตามตัวเทคโนโลยีเขาเลยเนี่ย ไมค์ Condenser จะเก็บรายละเอียดเสียงได้ดีค่ะ ซึ่งมันหมายความว่าเขาก็จะเก็บเสียงรบกวนได้ดีเช่นกัน และเวลาที่เราสตรีมเกมเนี่ยนะคะ คือเสียงที่เราต้องการจริงๆอ่ะคือเสียงพูดของเรา เราไม่ได้ทำเพลง เราไม่ได้ทำดนตรี เราไม่จำเป็นที่จะต้องการแบบทุกรายละเอียดเสียง ทุก frequency ทุกคลื่นความถี่เสียงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ ไมค์ dynamic ก็เพียงพอแล้วค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ที่ มียี่ห้อหน่อยนะคะ ที่เขาทำมาสำหรับการสตรีมเกมโดยเฉพาะเลยอย่างเช่น Elgato หรือว่าจะเป็นตัว HyperX เนี่ย อันเนี้ยเขาก็ทำในเรื่องของตัดเสียงรบกวนมาได้ดีพอสมควรค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่นุชมองว่ามันค่อนข้างที่จะใช้ได้นะคะสำหรับคนที่มองหาแบบ ไมค์ USB Condenser นะคะ แต่ถ้าเป็น budget แบบ BM 800 เนี่ย อันนี้นุชไม่แนะนำเลยค่ะ นอกจากเสียงที่ได้นะคะ จะออกมาเบาแล้ว คือจำเป็นที่จะต้องใช้ Phantom Power และคุณภาพเสียงก็ไม่ได้ดีมาก แถมเสียงรบกวนก็เยอะด้วยค่ะ คือนุชก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ทำไม BM 800 เขาถึงนิยมกันขนาดนั้น ราคามันถูกก็จริงอะ แต่คุณภาพมันก็ตามราคาละค่ะ ถ้าสำหรับคนที่budget น้อยนะ แล้วอยากได้ไมค์ USB นะอะถ้าเป็นไมค์ dynamic อะนุชบอกได้เลยว่า Samson Q2U 2,400 บาทซื้อได้ที่ธีระมิวสิกอันนี้เลิศ perfect ดีค่ะ ใช้ USB ก็ได้ด้วย แต่ถ้างบน้อยกว่านั้นนะคะ นุชก็มองว่าไมค์อย่างเช่น Razer Seiren Mini หรือพวก HyperX ตัวเล็กอะไรแบบนี้ค่ะ ราคาพันกว่าบาทเนี่ย อันนี้นุชว่าน่าสนใจนะคะ อันนี้นุชว่าเป็นทางเลือกที่ดีกว่าตัว BM 800 ค่ะ อันที่ 3 ค่ะ การปรับ Equalizer ใน OBS เนี่ยนะคะ เขาจะมีฟิลเตอร์นะคะ ฟิลเตอร์เสียงในเรื่องของ Equalizer ซึ่งเจ้าตัว Equalizer เนี่ยนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของเสียงรบกวนที่มันเป็นเสียงที่แบบแน่นอนอะอย่างเช่นเสียงพัดลมแอร์ เสียงพัดลมเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราหรือว่าเสียงเมาส์คีย์บอร์ด คือเสียงที่มีคลื่นความถี่ที่แน่นอนนะคะ โดยเฉพาะพวกเสียงพัดลมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายหน่อยเพราะว่ามันเป็นเสียงคลื่นความถี่ต่ำๆใช่ไหมมันก็เวลาที่เราปรับ equalizer ค่ะ เราก็จะลด volume ในส่วนของความถี่ต่ำๆเนี้ยลง คือเราก็เริ่มไปทีละนิดทีละหน่อยค่ะว่าเท่านี้เสียงรบกวนดีขึ้นไหม กระทบกับเสียงเราไหม แต่ถ้าสำหรับในส่วนของเสียงคีย์บอร์ดเนี่ยมันก็อาจจะยากหน่อยนะคะ เพราะว่าเสียงคีย์บอร์ดมันจะเป็นคลื่นความถี่ที่สูงนะ เราก็ต้องลองลดดูค่ะว่าไอ้คลื่นความถี่เอาที่สูงๆไล่ลงมาเลยว่า อันไหนอ่ะมันคือคลื่นความถี่ของคีย์บอร์ดของเรา และถ้าเราลดคลื่นความถี่นั้นลงอ่ะมันจะกระทบกับเสียงพูดของเราไหม อันนี้ต้องค่อยๆลองทำดูนะคะ อันนี้ยอมรับเลยว่าในเรื่องของ Equalizer เนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะคะสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์นะคะ ไม่ค่อยชำนาญในเรื่องนี้ คือสำหรับตัวนุชเองนุชก็ไม่ถนัดเหมือนกันค่ะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะ Equalizer เนี่ยนุชจะไม่แตะเลย และบางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย noise gate ช่วยได้ แต่ส่วนตัวนุชเนี่ยนะคะ นุชจะไม่ค่อยชอบใช้ noise gate ค่ะ เพราะนุชรู้ความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ประโยชน์สักเท่าไหร่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวนุชอธิบายการทำงานของ noise gate ให้ฟังนะคะ noise gate ก็คือประตูเสียงเนาะ ให้เราจินตนาการเหมือนประตูห้องน้ำดีกว่า คือห้องน้ำเนี่ยห้องนี้กลิ่นเหม็นมากเลย เราก็ปิดประตูเอาไว้นะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้กลิ่นเหม็นมันออกมาข้างนอก แต่เมื่อไรก็ตามนะคะ ที่เราเปิดประตูห้องน้ำนะคะ เราจะเดินเข้าห้องน้ำกลิ่นมันก็มาด้วยค่ะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เวลาที่เราไม่ได้พูดอะไรนะคะ เราปิด noise gate เอาไว้ใช่ไหมโอเค เสียงรบกวนมันก็ไม่เข้ามาในไมค์แล้ว แต่เมื่อเราพูดขึ้นมานะคะ มีแรงพูดขึ้นมา noise gate เปิดขึ้นมา เสียงพูดของเราเข้า เสียงรบกวนก็เข้าไปเหมือนเดิมอยู่ดีค่ะ noise gate เนี่ยนะคะ มันจะเหมาะกับเสียงรบกวนที่เป็นเสียงเบาๆอ่ะเสียงฮึมเสียงฮัมเสียงพัดลมอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งเวลาที่เราเงียบนะคะ เสียงพวกนี้มันก็จะไม่ได้เข้าไปในไมค์แต่พอเวลาพูดถึงแม้ว่าเสียงพวกนี้มันจะเข้ามาในไมค์นะคะ แต่เสียงพูดของเรากลบหมดค่ะ อันนี้มันก็จะมีประโยชน์ของมันในแต่ละรูปแบบนะคะ การที่เราจะเลือกใช้ในแต่ละวิธีเนี่ย เราก็ต้องพิจารณาดูว่าเสียงรบกวนของเราเป็นแบบไหน มาถึงข้อที่ 4 ค่ะ แพงที่สุดจบปัญหามากที่สุด การใช้เงินแก้ปัญหาค่ะ คือการใช้เงินแก้ปัญหาเนี่ยหลายๆคนก็เริ่มมาตั้งแต่การใช้โฟมซับเสียงเนี่ยแบบข้างหลังนุชเนี่ย ซึ่งมันก็มีหลายราคานะคะ ซึ่งราคาเนี่ยมันก็แล้วแต่คุณภาพค่ะ เจ้าโฟมซับเสียงเนี่ยมันจะช่วยกันในเสียงรบกวนในส่วนของเสียงสะท้อนภายในห้องนะคะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะกันเสียงรบกวนที่มาจากข้างนอกห้องได้นะคะ อันนี้ระวังนะคะ หลายคนคือมองว่า เฮ้ย ฉันมีเสียงรบกวนมาจากข้างนอก เสียงรถยนต์ เสียงคนข้างห้องคุยกัน แล้วซื้อโฟมซับเสียงมาติดเนี่ย เสียเงินฟรีนะคะ ถ้าคุณมีปัญหานะคะ เสียงรบกวนที่มาจากข้างนอก วิธีแก้ปัญหาวิธีนี้จะแพงที่สุดค่ะ ก็คือทำห้องใหม่เลยค่ะ ต้องจ้างมืออาชีพนะคะ เขามาออกแบบว่าเสียงรบกวนคุณเล็ดลอดมาจากตรงไหนบ้าง ประตูกำแพงหน้าต่างทุกอย่างต้องทำใหม่ทั้งหมด ราคามันมีตั้งแต่หลายหมื่นไปจนเป็นแสนเลยล่ะค่ะ แต่หนูก็เชื่อว่าสำหรับมือสมัครเล่นนะคะ เราคงยังไม่ไปถึงจุดนั้นเนาะ อันเนี้ยที่เอามาใส่ในคลิปนี้นะคะ เพราะนุชว่าอยากให้มันครบถ้วนค่ะว่าวิธีกำจัดเสียงรบกวนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แต่ว่าถ้าใครมีงบมี budget นะคะ อยากจะมีห้องสตูดิโอสวยๆ อยากจะมีห้อง home theater เก๋ๆ ก็จัดไปไม่ว่ากันค่ะ โอเคค่ะ จบแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะคำถามโลกแตกที่หลายๆคนถามกันเข้ามานะคะ ในเรื่องของเสียงรบกวนเวลาสตรีมเกมเนี่ย เราจะจัดการมันได้ยังไงบ้างนะคะ ก็ 4 ข้อค่ะ ที่นุชแนะนำในวันนี้สำหรับวันนี้นะคะ Skip_Cutscene ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า และอยากจะพบปะพูดคุยกันนะคะ ก็ทาง Twitch ได้เลยค่ะ ทุกวันอังคารพฤหัสศุกร์เวลาตั้งแต่ 2 ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ แล้วก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะคะ Happy Streaming ค่ะ